ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้พามาดูสัตว์ อยู่บนใบไม้นะครับกำลังนอนเล่นกันอยู่เลย ไม่รู้นอนหรือเปล่านะครับมีพวกปลาด้วยนะครับ คงไม่สามารถมานอนเล่นบนใบไม้ได้ มีเจ้าตัวไหนกันบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็ปลาทะเลนะครับ ก็กระทงร่มนั่นเอง นี่ตัวแรกนะครับ อยู่ในทะเล เจ้าตัวที่สองก็คือม้าน้ำนั่นเองนะครับ seahorse ก็คือม้าน้ำนี่ตัวสีส้มสวยมาเลย ตัวต่อไปนะครับ ฉลามวาฬนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือฉลามวาฬปลาที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ตัวต่อมา ก็จะเป็น tiger เสือโคร่งนะครับ นี่สีสวยมาเลย ให้ดูอีกด้านกัน แล้วก็เจ้าปลาดาวนะครับ นี่ปลาดาวห้าแฉกของเรา เจ้าตัวนี้นะครับหน้าคว่ำอยู่ก็คือ penguin นก penguin นะครับ เหลืออีก6ตัวนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ควายป่าแอฟริกานะครับ เจ้าตัวนี้โหดร้ายมากเลย มันสามารถฆ่าสิงโตได้ด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองด้วยเขาที่แหลมคมของมัน ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ปลาโลมานะครับ dolphin สีฟ้าสวยมาก เจ้าตัวนี้นะครับ ดูหน้าตาบ้องแบ้วแต่มันคือ grizzly หมีสีน้ำหมี grizzly นะครับ แล้วก็ zebra เจ้าตัวนี้คือม้าลายนะครับ นี่บอกไว้เลยว่าโมเดลชุดนี้เล็กๆก็จริงแต่รายละเอียดดีมาก ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือแมวน้ำเสือดาวนะครับ leopard seal นี่ก็เห็นจุดดำๆบนนั้นนะก็คือจุดของมันนะครับ เหมือนเสือดาว ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ lobster ก็กุ้ง lobster นะครับ จบไปแล้วนะครับวันนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับ